กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับ TFT แล้ววันนี้มา3คนเหมือนเดิมนะฮะผมมีตังมีเก้นนะฮะน้องรักที่ถ้ามีอะไรพลาดโทษมันก่อน
เอ้า
Yes
ไปเริ่มกันเลย
มาถึงก็โทษกันเลยเหรอ
ใช่ต้องโทษก่อนเลย
ทฤษฎีอะไรวะ
หมูตีเขาไง
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นางแบบ
อันใหม่ว่ะไหนดูดิ
ตัวอะไรอ่ะ
เนว
มอบสัมผัสทรงพลังให้กับคุณเมื่อพลังชีวิตผู้เล่นเหลือ40หน่วยโอ้
ตัวอะไรอ่ะ ว้าว
comeback จริงนะเขาต้อง comeback
comeback
ผมแบ็ค
แล้วมาดิแล้วตัวแรกที่ผมอยากได้มันมาแล้วไง
โอ้เขามาแล้วอ่ะ
เฮ้ ยเจอแน่ เฮ้ยมีโอกาสได้แชมป์ว่ะ
เฮ้ยถึงแชมป์เลยอ่ะ
จะแช่ม
เออ
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่รู้
แช่มเลยอะ
กล้าพูดอย่างนี้ต่อหน้าพี่อ่ะก็เด็ด
ขอ ผมไม่รู้แต่ตัวที่ผมอยากเล่นมันมาไงพี่
อืม
จะมาส่องอะไรกันออกไป
ไหนดูดิมีใครเอ้ยเดี๋ยวต้องเช็คก่อนมีใครเล่นคอมอะไรมั่งกูจะได้ไม่ต้องชน
จะแช่มเหรอ เอ ไม่
ยัง
มาไงแล้วมา
ไม่ให้แช่ม
ไม่เลือกคอมแล้วโอเค
จริงด้วย ตื่นเต้นนะ
ไม่ต้องเลือกคอม
กูไม่ให้แชมป์หรอก
แล้วมาครบอ่ะ
ไหนดิเขาหัวเราะอ๋อคอมนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลยเฮ้ยเดี๋ยวมีคนตั้งคอมเดียวโอ้
เอนฟอร์เซอร์
my god เหลือคอมอะไรให้กูเล่นบ้างวะ อันนี้แล้วป่า
เอนฟอร์เซอร์
โอเครู้ละเป็นอะไรดี
น่ากลัวอยู่นะเอนฟอร์เซอร์
อืม โอ้แล้วสองดาวแล้วไง
ชนไหมปกติเราไม่ควรชนนะฮะเกมนี้คนแม่งเลยดีไหม
นี่เบอร์
มันมาว่ะ
ดาเรียสเหรอไม่มีดาเรียสให้กูดิเรนเดอร์ก็ไม่มี
เออตอนนี้เกมมันน่ากลัวนะเนี่ย
อืม
ตอนนี้เกมน่ากลัวอยู่เนาะ
เฮ้ยเอานี่มาเลยเพราะเราจะ รีบเรารีบมาก เฮ้ยหวัดดีเก้นหวัดดีน้องทำไมมี2ดาววะไม่ยุติธรรมเลย
อันนี้มัน คือมันให้มาพอดีผมก็เลยเก็บไว้ก่อน
นี่แต่เจอน็อกเทิร์นพี่หน่อยน็อกเทิร์น
เดี๋ยวก็โดนปาดแล้วละอีกไม่นานหรอก
เอา
ออกกันหรอก
แล้วของแรงกว่า
แต่ข้างหลังมันอันนี้วะข้างหลังที่มัน
อืม
ไม่ใช่ตัว damage เดี๋ยวต้องใส่อันนี้แทน
อย่านะ อย่านะ
ไม่แพ้อยู่แล้วของที่มันเพิ่มโล่อะ
ปั๊บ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 
น้องอ้าวเฮ้ยเชี่ยชนะเฉยว่ะ
โอ้โห
ไม่ชนะเฉยว่ะเฮ้ย
อ้า ว มั่นใจเหรอเกมนะมั่นใจเหรอ
ดีใจตอนแรกอะตอนนี้เริ่มหมดหวังแล้ว
ครบสี่ตัว
เฮ้ยเราลง Family ได้นะ
สวมใส่ได้รับคุณสมบัติ Watcher
อ่ะเชี่ยนิวลั่น ไปทีหนึ่งไม่เป็นไร
อืมมือด้านไม่ว่าเลยอืม
นิวลั่นไปทีหนึ่งงั้นเดี๋ยวขายตรงนี้ทิ้งให้หมด ขายนะ ขาย โอเคแล้วเก็บตังค์อย่างเดียว
อ้าวไอ้ตัง
อะไรกินอีกเยอะนี่
เราจะ slow roll นี้นะ
ฮัลโหล
slow roll เฮ้ย ถ้าต้องการสามารถเป็น slow roll
ลำบากอยู่นะเนี่ยเจอเกม ลำบากอยู่ลำบากอยู่
โอ้โห อุตส่าห์มั่นใจครับตัวแบกไปไกลก่อนละ
เผลอไปกดรีโหลดที่หายหมดเลย
โอเค ตัวละครก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้
ยอมแพ้ไปกันตอนนี้
เราเก็บตังค์นะเราเล่นเก็บตังค์
อันนี้ยังไม่ใช่หรอก
เราจะทำ Nocturne ทำ Nocturne อากาลิแล้วก็บิสแข้งตก
อ้าวตังมีคนเล่น มีคนแย่งตัวไปว่ะ
เราต้องรีบเก็บตังค์เพื่อสโลโลนะฮะ
ติดตามยาวแล้วทีนี้ เนี่ยจะไหว ทุกคน น่าจะไหวอยู่
ไป Nocturne ฉันเลือกนายไปเลย Nocturne ไปอย่าแพ้เขา Nocturne
สองดาวสองตัวแล้วน่ากลัวยัง
โอ้ชิบหายละ เอาสวย โอ้บิสแข้ง
ขึ้นมาเป็นแล้ว
ของดีของดีนี่นะบิสแข้งคอกเมาก็ของดี คอกเมาได้นะคอกเมา เอ้ยเชี่ยคอกเมากู เอาอะไรดีอะดาบหมัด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 เอาหมัดโอเค
ไปแล้วก็ไม่คุ้มอ่ะ
เอามาใส่ใครอ่ะใส่ให้ไวโอเลตก่อน อันนี้ขายซิงเอ้ยขายซิกเอานี่มา
แต่ไม่พอก่อน
เจนไปนี่แล้วอันนี้ก็มานี่แล้วโอ้มีอันนี้ด้วยเว้ย อันนี้ Academy มีคนนี้แหละที่เล่นชนเรา คองคูเลอร์เอ้ยมีคนโอ้โหเราหนีไปแบ็คโรดไหมหนีได้นะเนี่ย แต่ของเราผสมไปแล้วดิ
เล่นยากไอเทมไม่มี
โอ้
ของเป็นกายภาพอ่ะ ถ้าเล่นแบ็คโรดใครจะถือของทิ้งวะ
เออ
เล่นยากมาก
เพิ่มโลตายโอ้เพิ่มโลตายสวย
ดวงหมาไม่เกิดมีสักตัวไม่ออกจริงๆมันได้โลก็ไม่ออก
ตามจริงเราหนีไปแบ็คโรดไม่ ถ้าจะหนีไปแบ็คโรดมันไม่ได้ ไม่มีคนใช้ของกายภาพมีแต่คนใช้ของเวท
ไม่มีกินชนะไม่หยุดเลยเฮ้ย
คริสตันน่าหรอ ได้นะเราสามารถหนีไปคริสตันน่าได้ เราหนีไปอาร์เคมิสได้หนีไปแฟมิลี่ได้เรายังไม่เคยเล่นคอมไหนนะเราเล่นอันเนี้ยเราจะไปแย่ง
โอ้โห
กับ
นี่เดวิดแรงจังอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราเลือก
โอ้ตายละรอดเลย
เราจะหนี
เรื่องต้นเกมไม่ได้หรอก
แล้วทีมที่เราจะไปก็คือ
ไม่เจ็บเท่าไหร่
นั่น นี่แต่ต้องดูตัวก่อนปะ เราเวลนำเราเวลนำเราเวลนำกันเลย
ไอเกมแม่งของเยอะเกินโกง
ไม่ใช่อะเอาตัวมาผิดอ่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวเอาตังมาผิดอ่ะ เสียดายถ้าเอาหมัดมาไอตัวนี้น่าจะแรงขึ้นนะ
ไม่ใช่ของ
Woo! Superior strategy brings home that win!
โอ้นิดเดียว
หนีไหม หนีได้ หนีไหม หนีได้นะแต่จะหนีไหม
เฮ้ยใครโทรมาเนี่ย
มาอีสวย จัด บอกไม่บอก แล้วเราเป็นการเรียนรู้ที่คุ้มค่า
เฮ้ย ไม่ต้องหนีว่ะ โอเค ไม่ต้องหนี โอเค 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 เป็นความนี้แหละ
ต้องรีบฆ่าเลย มีโอกาสฆ่าแล้วต้องฆ่า
ใจเย็นดิอุตส่าห์จะเล่นเพิ่งเล่นได้จะมาฆ่ากันแล้วเหรอ
มีนี้เราต้องการ
มันน่ากลัวต้องฆ่าถึงต่อ
เอานี่ลง
โอ้
อ่าฮะ เอานี่ลง ถ้าเราขายทิสตาน่า เราขาย นี่ขายเอสเตียว ปึ้งไปเลย
ได้อยู่
ถ้าเราขายได้มาทำไมวะ ช่างแม่งขายไปละ
ไอ้ตั้งแล้วไงเจอกันไง
ก็จะเป็นตอนนี้ของกูมาแล้ว
ไอ้ของมึงเยอะกว่า กูไป
เออก่อนหน้านี้ทำอะไรไว้ฮะ
ของ
จะมาเทียบมึงกับบัลลังก์เอง
ไอ้ของไอ้ตั้งแม่งเยอะกว่าว่ะ
เอาเป็น บัตรเติร์ด
เฮ้ยเกมมีวายด้วย โอ้คอมไม่เกมมันครบแล้วว่าน่ากลัว
เห็นละ
คอมไม่เกมมันครบแล้ว
ไอ้ตอนไม่เปิดเกมมันเปิดมาดีนะทำไมของมันไม่ได้ดีอะวะ
มีคอสเลย
ของน่าจะของอะไรก็ไม่รู้
กินดวงแล้วทีนี้
ดวงไม่มาดวงหาย อย่างน้อยก็ขอที่สามแล้วกัน
มันเกมคนดีไว้เออ
เฮ้ย บิสแข้ง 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 ถ้าไม่ได้บิสแข้งก็ นั่นน่ะ เห็นอยู่
ว้าว ว้าว
เซวิก้า ตัวนั้นน่ะ
ว้าวโดนขโมยอีกแล้ว
ถ้าไม่ได้บิสแข้งก็เซวิก้า
มาทีเดียวเรื่องแบบ
Let's be friends forever.
หนึ่ง เรื่องสอง
What could this combo mean?
วายเหรอ วายเอามาทำไม
ก็
อ่า
เกือบโคตร จัด
เครียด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 
บอดนะสวยจัด แล้วเซตอย่างน่ากลัวเลย มาอย่างดี มาตอนนี้ไม่ไหวแล้วโอ้ เยี่ยมมากแล้วแหละ นี่ละครเป็นวันนี้
เพราะ carry ผมไม่มีของไง
เมื่อกี้เราสองเนี่ย
That trait's gonna ruin someone's day.
เดี๋ยวรอที่ถอดไอเทมแป๊บนึงที่ถอดไอเทมมาเมื่อไหร่ก็มันแล้วทีนี้
carry ไม่มีของแค่ support ลงของมาจาก
อืม
support อย่างเดียวตอนเนี้ย อะไรอะ ตอนตัวละครมาปุ๊บของไม่มา เครียด
มามามา
เจอพี่โต้อะ
สวัสดีน้อง
อืม อืม
หาดูเดี๋ยวนี้ใครจะโดนตบ
น่ากลัวจังเลย โอ้ไม่นะ อืม งั้นถึกตู้ อืมไปแล้วบ๊ายบาย
อืม
อี ไม่แรงอีกนิดวะ
That's a bold choice.
โอ้ยน่าขยับบอก
เราต้องนี่3ดาวแล้วก็มานี่
ดูคนหาตัวกบอ
Metal is harder than flesh.
I found my hate in the fire. Don't mind if I do.
Keep an eye on that one, folks.
เอ้ยเผลอขายตัวโอ้
Looks like trouble.
อืม
The light is fading.
โอ้วิกเตอร์
หายละ
สวัสดีน้อง
เผลอขายตัวเวทของผมโอ้โห2ดาวแล้วด้วย
วิกเตอร์น่ากลัวยังไงปอดน่ากลัว
กดผิดชีวิตเสียเลยนะครับตอนนี้
โอเคเราต้องอันนี้ละ
อืม
ความจริงมันควร
เรื่อง
แล้วนะมันควรก่อนนี่นะ โอเคต้อง ทุ่มทุกอย่าง เพื่อตัวนั้น
เศร้าว่ะ
เอาก็ได้
อืมเศร้าอ่ะพี่ตูผมเผลอขายตัวที่ตัวเมทผมอ่ะ
Good to the last drop.
มันไปแล้วอ่ะ
Wars are messy. My kills are clean.
เสียหายแล้วเสียหายแล้วแล้วหาไม่เจอด้วย
Should have run.
ไอ้เกม
โอ้โหมัน เผลอขายอ่ะโอ้โหแล้วมันไปแล้วมันหายไปเลย
Wars are messy.
แล้วแม่ง สองดาวแล้วไง
My kills are clean.
อืม
ผมก็ไม่ครบเลยทีเนี้ย มาแล้ว
เมื่อกี้คอมคนละอุตส่าห์เล่นมา เผลอขายแม่ง แพ้ เลย
The time of man has come to an end.
โอเคได้ละ
มันเป็นแฮมเมอร์ดิงเกอร์อะไรแบบนี้ ทำไมเป็นแค่เก่งเลย ไม่ค่อยเก่งเลยแหละน่ารำคาญ
โอเคตอนนี้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เครียด
เก็บตังค์ เฮ้ยมีแต่ item damage ไอ้บ้า
Exterminate.
That's a bold choice.
Exterminate.
นี่ไงนี่ไงเจอ แล้ว
Perry is gonna tear this match apart.
แต่ตังค์หมดพอดีเลย
เอาชาทูธ
หนู
ชนะเลยของขนาดนี้ให้มันชนะเลย
โอเคเนี่ยละ
Nobody touches that.
คนแย่งของอีก ก็เป็นคนแย่งของ ตัวเอง
อ๋อกดเป็นอ๋อ แย่ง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 อืม
มัวมัก
The time of man has come to an end.
ก่อนแล้วจะเรียนไป
อื ม ใส่ไปเลย
แล้วก็คนมีนักเรียนจริง เลือดมัน
โอ้โห
มีแรงดังมากด้วย
เฮ้ยทวิตมันจะเก่งอะไรปานนั้นนะ
โลอีสอง
อ๋อแม่งเลย
ต้นเกมทำมาดีว่า
โพซิชั่น
late game นี่ไม่ได้เลย
เอาใครดีให้มาอยู่ตรงนี้ นี่แล้วกัน การตีสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 40% ของพลังโจมตีแก่เป้าหมาย เอานี้ก็ได้มา
แล้วใกล้แพ้แล้วไง
โอ้ย
เห็นตอนไหนก็ได้มั้ง
เจอพี่โตอีกแล้ว บอดน่ากลัวเหมือนเดิม
หลอดที่น่ากลัวตรงไหน
ทำไมของมันได้ดีจังอ่ะ คนอื่นมันได้ของดีทำไมไม่ได้ดีเหมือนเขาบ้างอ่ะ
อืม
อืมแพ้ รู้แล้วรู้อนาคตว่าตัวเองจะเป็นยังไง
เออตายแล้วแหละ
Woo! Superior strategy
นึกว่าจะได้ที่สาม
เมื่อกี้มันเมทัลดีกว่านี้ก็น่าจะได้
Home team racks up a win.
มันที่สักสองอันกำลังดี
ลืมมองอะไร
อยากมาทั้งหมด
แพ้
Trouble.
The time of man has come to an end.
Looks like trouble.
A huge star up rocks the board. Keep an eye on that one.
อื้อหือเจอใครเนี่ย
อ๋อลืมเปลี่ยน แบบนี้ตามมีตามเกิดแล้วกัน
ไม่ต้องมีวิกเตอร์ด้วยนะ มันไม่เท่าไหร่
เฮ้ยเจอวอวิก
ไม่เท่าไหร่นะมีวิกเตอร์เนี่ย
ใครมันได้
โลกแปดมีวิกเตอร์ โลกแปดมันโลกแปดมันมีวิกเตอร์ เนี่ย โดนระเบิดไปหยุดเลย บีบมันไม่มา
ไม่มาเลย
แค่สอง
ตอนนี้ผมสู้ เกนไม่ไหวแล้วของไม่มีไม่ขอให้มีตัวไม่มี เกนต้องบ้าหาสามดาวสามดาวต้องสี่ตัวแล้ว
ไหนเก้นไหนดูดิ โอ้เก้นทำไมมันน่ากลัวขนาดนั้นวะ กูหลบเลย
พี่รู้ไหมกว่า ใส่เวทเลยไปเนี่ย
กูหลบเลย
เน้นตี หลบเออหลบหนีเหมือนกัน <laughs> อ้าวแล้วเจอตังไง
โอ้เชี่ยเอ้ยกูอุตส่าห์เอามาหลบคนอื่นแล้วกูมาเจอใส่โอ้โห
ตายแล้วแหละ จะตายแล้วตอนนี้
ไม่โคตรไปข้างหลังไม่ได้ดิ Nocturne กูอะ
ไอ้กินเยอะก็จริงแต่ ตัวไม่มา ตัวที่ใช้ไม่มา
แต่มึงชนะว่ะตัง
โอ้แต่ได้อยู่
ถอยหลังตายแล้วเนี่ย
อืม อืม อี
ถอยหลังตายก็ชิบหายหมดแล้ว
อี อี อีอีอี
เฮ้ยคนนั้นน่ะขอได้ป่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
อยากได้ยังเลยอ่ะตัวนั้นน่ะ
เซวิก้าขอได้ไหม
อืมเอาไปแล้ว
โอ้เดินเดินได้
เซวิก้าไงเซวิก้าเอามาแทนการเลน
เกาะไฟนะ แล้วก็เกาะไม่ให้ใคร ผมผิดเยอะ
<laughs> ตัวยังไม่แก่งพอไว้ตัง
Ooh, nice.
หยิบเกาะมาไม่
Fresh face out there.
ไม่ได้ได้ตังค์อยู่
โอ้โห
นะป่า
หมายมา
โตหาย
มันมีตัวมันมีคนแย่งอะมันมีคนแย่งตัวที่ผมจะเล่น
เออโซอี้มาแล้วที สลับผักเนี่ย
เมื่อต่อไปลงเราสามารถลงอันนี้ได้อยู่ดิแล้วอากาลิตามมีตามเกิด
อ๋อเจอพี่โต้ไง
สวัสดีน้องมาพี่เอาตัวหลักมาชนเลยนะเว้ย
ไม่ไหวอ่ะอืม
ไม่ไงไม่ไงจอยไง
โอ้โห
จอย
แล้วแทง
มาเจอพวกมีของมีอะไรขึ้นก็เลย
ไอ้ตังไอ้ แทงกูเลือดอย่างลดอย่างเร็วอ่ะ
มีของมีตัวได้เกิน ไม่มีสู้ไม่ได้
นี่ไงโอ้โห
โอ้โห
The home team is running away with this.
ว่าตัว
นี่
เกมเปิดอย่างดีนะมึง
เนาะ
พี่ขยับตัวมาชนเลยนะเว้ยพี่ขยับตัวมาต่อยเลยนะ
โง่เลย อื้อหือใจเย็นพี่
น่าสงสัยใช่ไหมว่า TF มันหายไปไหน
มันแล้วเนี่ย
อยู่กับพี่ไง3 ดาวเลยนะเว้ย
ใช่ไงพี่จะเล่นตัวนี้หน่อยแม่งเอาไปหมดเลย
เพราะเหตุผลที่เก้นไม่เจอเพราะว่านี้เว้ยพี่อะเวล7น้องอะเวล6
วัด
3 <laughs> ดาวมันออกเวล7เยอะ เอ้ยไม่ใช่3 ดาว3 บาท
ไปหมดแล้ว
เราต่อไปเราเจอตังค์แน่ๆฮะไป ซอยมัน
ไป เออถึงแล้วเอาเกมบัก
เอาไปเจอร่างแยกตังค์ไม่ได้เจอตังค์ตัวจริงนี่หว่า
โหแล้วผมที่โลเลย
เราเลยเจอเรื่องแย่เลยใช่ไหมว้าว
ไปซอย ซอยซอย
โอ้ยไม่ได้มาเจอกับอะไรแบบนี้เลยนะ
ซอยซอยซอย
ไฮเมดิงเกอร์
ซอยซอยเข้าไป
ที่ถอดไอเทมก็ไม่มี
แพ้ละบ๊ายบายทุกคนเออ
เออเกมไหนตอนแรกมั่นใจไม่ใช่ว่าจะชนะพูดอย่างดีที่หนึ่งพูดอย่างดีแชมป์อะ
เออ
ไม่นะ
ตอนแรกก็บอก
ไหนแชมป์กูอยู่ไหนละ
เกณฑ์
ตอนแรกก็บอกจะได้ที่หนึ่งนั่นแหละแต่ว่า
แชมป์
รู้สึกกลางเกมของแม่งไม่มาเลย
แชมป์ไปไหนละแชมป์
ของไม่มา
แชมป์หาย
ขออนุญาตเงียบนะครับ
แค่นี้ค่าสามตัว ไม่นะ
ไอ้เหี้ยเปิดเกมมาพูดอย่างดีแชมป์แล้วแชมป์แล้ว
โอ้แชมป์ว้าว
แชมป์ไง จริงๆด้วยนะ
ถ้าเจอคนนี้ต้อง
Metal is harder than flesh.
ไม่สนุกเหมือนตอนร้อยที
อืม เอาอะไรใส่ให้ไปดีนะคนเนี้ย
ทำไมตอนนี้มึงมาแต่เกาะเขียวไม่เข้าใจ
งาน้องตังมาเจอกันน้อง
หน้าตายของผมแล้วแหละมา เข้ามา
ไปเลย Nocturne ฉันเลือกนาย เฮ้ยทำไมมันหนาจังวะ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ฉันแพ้
พลังแห่งเกาะเขียว
เฮ้ยไม่เป็นไรเราต้องเคลียร์ position ใหม่ โอ้ตัง ในตังอย่างนี้
จะรีโลหาตัว6 บาทเดี๋ยวมาเร็วๆดิ6 บาทมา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 
See that coming.
อ๋อตังค์หมด40 บาทไม่มีกระเป๋า กดหมดตัวเลย
Respect the Madonna.
โอ้ยแมงมุมนี่เบื่อจัง เบื่อแมงมุมนี่จังเลย
โอ้โหแม่งมีวิกเตอร์วะ
รู้แต่ โอ้เป็นมุมมาก
Good to the last drop.
ต้องโทรหามั่ง
This is a massive play.
มันน่ากลัวเลย
เมื่อกี้เห็นพี่โต้แพ้ได้ไงอ่ะ
นั่นแหละที่พี่ยังสงสัยตัวเองเหมือนกันว่าแพ้ได้ยังไงวะ
Wars are messy.
เมื่อกี้พี่โต้แพ้ได้ไงผมเห็นอยู่ทีคือพี่โต้โดนยิงเลยเหรอ
Respect the Madonnas.
เออนี่ไอคนนี้เลย ไม่ใช่ดิ
สเวนสามนี่มันสเวนสามไม่เพราะแถวหลังมันยัง
เอาไอ้ตังตายเลยเหรอ
แรงตายเลยติดตายเมื่อกี้เลย
ใช่ ตายแล้ว
แพ้คนนี้แหละแพ้มังกรนี่แหละ ไอเทมไม่พอไม่ใช่ไอเทมไม่พอตัวไม่ออกขาดตัวนึง ขาด5 บาทตัวนึง เรียบร้อยตายไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง แต่แพ้ต้องมันมีเวกเตอร์แหละพี่โต
พี่ก็แพ้เพราะนั่นแหละตัวเดียวกัน
เวกเตอร์ไม่น่าเกลียดมาก แรง ของเวกเตอร์แม่งยังเจ๋งอ่ะ น่ากลัว
แล้วเป็นศึกล้างตาไงเกมนี้เกมสุดท้ายนะครับ และผมพลาดแบบกลางหงินไหม
แล้วก็รีสาม
อืม คือตอนนี้ใครโดนก็คือมีแต่ตายนะครับเลือดโตเอ็ด
อ่ะได้แค่นี้เหรอวะ
รอดยังไงก็ตายแล้วเลือด11ก็ไม่น่ารอด
มา
น่ารอด
come on bro
เลือดสี่ยิ่งไม่น่ารอด
วัดนั้นเนี่ยวัด เวกเตอร์เลยเวกเตอร์จะตายหรือเปล่าถ้าเวกเตอร์ตายก็จะได้อยู่
แล้วตัวเขายังถึกอ่ะดูสิ
ประเด็นเวกเตอร์ไม่ตายเนี่ย
โอ้โหโคตรเลือดอย่างเยอะดูดิ
แม่งเลยคือพี่อะไปล้วงข้างหลังไม่ได้เว้ยพี่อะวาง position ผิด
อืมแพ้แล้วพี่เด้อ
เรียบร้อ
อ้
ย
พี่วาง position
ยังรอด
า
ผิด
อยู่อีกเหรอ ต้องก็สาม
ไม่นะ
อ้า
หน่วย
ที่สองพี่วาง position ผิดพี่ต้องเอาตัว damage ไปไว้ฝั่งขวาเว้ยเพื่อให้มันเคลียร์ขวา
อืม
เออพี่วางเอาไว้ฝั่งซ้าย
ถ้าพี่เคลียร์ damage ได้หมดพี่มีโอกาสชนะนะ
ใช่ไม่คือเมื่อกี้พี่อะวาง
แต่ว่าเขา
position ผิดพี่อะควรอันนี้ไปควรไปไว้ฝั่งขวาไม่ใช่ฝั่งซ้าย เพราะว่าถ้าเอาไว้ฝั่งขวา Nocturne อ่ะมันจะไม่ติดแท้ง มันจะพุ่งไปข้างหลัง
ใช่ พุ่งไปเลยพุ่งไปเลย
เออถ้ามันพุ่งไปข้างหลังอะคือพี่ชนะละเอออันนี้แพ้ position
พุ่งไปซัด พุ่งไปซัดเวกเตอร์ตายก็ชนะแล้ว
เออ
เวกเตอร์เก่งเกิน
โอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะฮะ
ไป